สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแกะกล่องของนายอินนะครับผมสำหรับข้อดีของนายอินตอนนี้ก็คือถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันจะลด 20% เมื่อซื้อ 4 เล่มขึ้นไปนะครับ และที่สำคัญก็คือสำหรับบางสำนักพิมพ์ที่เราอาจจะจ่ายเงินแล้วตะขิดตะขวงใจนะครับ หรือจ่ายเงินยุ่งยากนะครับ ผมก็การเลือกที่จะมาซื้อที่นายอินเนี่ยมันก็เป็นทางออกนะครับ ผมเพราะว่ามันมีหลายสำนักพิมพ์ สิ่งแรกก็เหมือนจะเป็นใบเสร็จนะครับ ผมเรามาแกะเลยดีกว่า
นะครับ สำหรับนายอินนะครับผม ยังมีปิดอยู่ประมาณนี้ ยุ่งยากระดับหนึ่ง โอเคครับ นี่ไหมครับออกมา
ครับผม นะครับออกมาแผ่นที่หนึ่งแล้วก็ข้างหลัง โอเคนะครับผม เอ๊ะ
ตรงมาวะ
แป๊บหนึ่ง
นะครับผม
ผมมาดูกันสำหรับนาย
อิน
อันนี้ก่อนเลยน่าจะเป็นไฮไลท์ เพราะว่า มันจะมีบล็อกนะครับผมสาเหตุที่สั่งซื้อบล็อก อ๋อสี่เล่มจบนะครับผมสำหรับเรื่อง หูโตเพราะเห็นเล็กๆนะครับผมในนี้ก็จะมี เป็นใบเสร็จนะครับผมว่ามีเรื่องอะไรบ้าง นะครับผม ที่สั่งมาก็คือ1 2 3 4 5 6เล่ม แล้วก็จะเป็น ที่คั่นหนังสือ อย่างที่บอกนะครับผมว่าข้อดีของนายอินเนี่ยเราสามารถซื้อได้หลายสำนักพิมพ์ ก็ไป search ชื่อได้นะครับผม ซึ่งเน้นๆนี่ก็จะเน้นซะเป็น โอ้นะครับผม ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น light novel ของอาทิแม็ก หรือ A+ แล้วก็ของสยามนะครับผมเจ้ารัตติกาลแดนเถื่อนเล่มหนึ่ง สยบฟ้า34ครับเพิ่งมีปัญญาได้ซื้อนะครับผม พลิกฟ้ามาตุภูมิฮั่นเล่ม2แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับผม โจโฉวีรบุรุษแห่งสามก๊กนะครับผมค่อนข้างหนานะครับผม โดยรวมก็ครบนะครับผมของก็อยู่ในสภาพดีนะครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ มีแต่ติดตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ห่อมานะครับผมไม่รู้ว่าเป็นที่สำนักพิมพ์หรือเป็นที่อะไรยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ